จากอีสานบ้านนามาเดียวจากกันทุ่งลุยลา ชัยภูมิบ้านนาที่เจอใจโอ้ดีไหมจับจองกลางคืนนอนฟังฉันแล้วก็ยังอาวรณ์พอหลับก่อนนอนฉันว่าอาวรณ์อะไร อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่างคิดฮอดเด็กบอกฟังคิดฮอดตอนนั้นนอนร้องเพลง หนุ่มเมืองกรุงละวาทำลายใจบ่ดีไหมคนละ อยากฟังเพลงบ่ดีเพลงพี่เคยยังคงจำเสียงฉันยังคงกำใจบอกเคยเปลี่ยนไปแล้วหัวใจนั้นเหนียวอยู่เมืองกรุงแล้วหัวใจแห้งเหี่ยว อยู่เมืองกรุงแล้วหัวใจแห้งเหี่ยวผู้สาวข้าวเหนียวอยากเปิดใจตัวเอง ไอ้ตุ๊กไอ้กาที่เธอไอ้น้องมาฟังหน้าตายแล้วฟังหน้าแต่ได้ นี่เป็นเสียงของผู้สาวไอ้ นี่เป็นเสียงของผู้สาวไอ้ ออกมาเสียงเพลงร้องเต้นทุ่งลุยลา เบื่อมากลุงแต้มทนมาคนลวงคนบางลวงหลายใจ อยากจะกลับมาบ้านนาทุ่งลุยลายไม่อาจสบายหัวใจเมื่อกลุ่มเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหล แค่นานๆไปหัวใจก็คงจะแตกลายไม่มีใครได้ตามมารู้อะไรเยอะมา ไม่มีใครได้ตามมารู้อะไรเยอะมาคิดหัวเด็กเมตตาคิดหัวดอกตาทุ่งลุยลาย ไอ้ตุ๊กไอ้จอยที่ถึงไอ้น้อยแต่ฟังผมคอยรับฟังนะแต่ไอ้เพลง นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวไอ้ นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวไอ้ ออกมาเสียงเพลงร้องเป็นทุ่งลุยลา เบื่อมากลุงแต้มทนกับคนลวงคนบางลวงละ เบื่อมากลุงเต็มทนกับคนลวงคนบางลวงละ เอา เดี๋ยวนะมันจะโอเคมือพันมาแล้วโอเค
เขาเตรียมมาดี
มันยาวกว่านี้ได้อีกไหมเอามันยาวกว่านี้ค่ะเอามันยาวๆออกไปหน่อยสิ
ได้
โอเคค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราช่วยกันนะคะพอถึงท่อนเบื่อมือกรุงเต็มพอถึงเอ้าเราพร้อมกันนะโอเคไหม เดี๋ยวซ้อมก่อนซ้อมก่อน ซ้อมก่อน พนักงานแบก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  หันไปทางนู้นสิ เอออ่ะยืดยืด ยืดไปเองไปยืดไปถือไปถือไปจะร้องด้วย
อย่าให้ไมค์กูตกนะไมค์กูนะ
ไม่ใช่ เอออ่ะ ต้นมานี่นี่ มาเอามันขึ้นให้มันยาวๆได้ไหม เออตรงๆเออพอ เอออย่างนี้อย่างนี้โอเคพร้อมนะคะเบื่อเมืองโลกเต็มทนเบื่อคนลวงคนทั้งลวง เอาไหมไปทางนี้เร็วๆซ้อมเอาแบบกระชับนะเอาอย่างเงี้ย โอ้โห
กูอยากเอาหวีให้คนถือไมค์เร็ว
ไม่แล้วคือ คนคอมเมนต์ใน TikTok บอกว่าอยากให้ลำไยร้องเพลงทุ่งลุยลายเนี่ยร้องมา3 วันแล้วเสียงแหบเลยเนี่ยเพราะ มาเบื่อเมืองกรุงเต็มทนคนลวงคนทั้งลวง โอเค
เต็มเต็ม
โอเคซ้อมเสร็จแล้วถึงรอบจริงรอบจริงมา
อย่าคิดนานเมื่อยแขน
ไอ้ตุ๊กไอ้จอยคิดถึงไอ้น้อยแค่ฟังแต่ละบอกนะฟังไม่ได้เรียนเพลง มีแต่เสียงรักบอกผู้ชายมานี่มีแต่เสียงรักบอกผู้ชายใน ก็มาเสียงเพลงร้องเพลงทุ่งลุยลาย เบื่อมาลงแต่เพราะว่าคนลวงคนทั้งลวง อยากกินก๋วยเตี๋ยว อยากไปพัก ทำไมต้นทำหน้าไม่มีความสุขกับการทำงานแบบนั้นล่ะ
มันหนัก เนี่ยหนักมากเลยเนี่ย
แหม
ก็ขอคนแข็งแรงมาได้ไหม
เอามิ้นไปคนแข็งแรง เขาขอคนแข็งแรง
มันจะไม่ตกนะ
ไม่
มันหนักมากเลยนะ
หนักเหรอ
หนัก แค่ขาไม่ก็กิโลนึงนะ
ไม่หนักนี่ มันก็จะได้ไม่หล่นป่ะ
เออทำดีทำดี
เออไม่เห็นผลอ่ะพี่ตาสิ
คนเดี๋ยวเรามีแห้งไปนั่ง เออนะสองเออ
เบื่อมึงลงเลย เบื่อคนลงคนทั้งพวก ก็ทำได้นี่ต้น
ขาไม่เน่าแล้วมั้งกูว่า
มันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นทำไมต้นเวลาทำงานต้นชอบบ่น แอดมาถือลูกมาถือแล้ว
แอปไปดูลูก จะกล้าถือไหมล่ะ
ยังไม่ได้ถือค่ะอย่าเพิ่งคิด เบื่อเมืองกรุงเต็มทนเบื่อคนลวงคน ช่วยหน่อยช่วย
แอดพลิกอีกฝั่งนึงแอดพลิกอีกฝั่งนึง มือขวาที่มึงจับโดนที่นี่แล้วนะ
ฉันช่วยจับขาไม้เมื่อกี้ ได้เอาไป เบื่อเมืองกรุงเต็มทนเบื่อคนลวงคนบางลวงนะ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจ อยู่นานๆไปหัวใจก็คงแหลกลานไม่มีชายใดจะวางใจเมืองใหม่ ไม่มีชายใดจะวางใจเมืองใหม่คิดฮอดแดนอีสานคิดฮอดดอกลาทุ่งลุยลาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณศิลปินทุกคนหน้าเวทีที่ช่วยกันร้องเพลงเมื่อสักครู่นี้ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย
ขอโทษครับเมื่อกี้ไอ้มิ้นมันจับไข่แอด
อะไรนะ
ไอ้มิ้นมันจับไข่แอด
ตอนไหน
เมื่อกี้ตอนที่จับขา
จริงเหรอแอด จริงเหรอ มีมือปริศนาไปโดนไข่แอดเหรอ มันโดนจังหวะยังไงเดี๋ยวมาให้แม่ดูซิ มันนี่มาออกมาอธิบายมันไม่ได้แบบนี้มันมาฉวยโอกาสกันไม่ได้
แม่สอบสวนเลยแม่
มันโดนตอนไหน มันโดนยังไง
โดนแบบปื๊ด
โอ้แบบปื๊ดเหรออันไหนแบบนี้ไหม ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแบบนี้เหรอ อย่างนี้เนี่ยนะ
แม่มันไม่ใช่ธรรมดา
อะไรนะ
ไม่ใช่พี่หญิงจับแล้ว
อ๋อเหรอ
แม่มันเริ่มจับ
มันอาจจะเป็นช่วงชุลมุนอาจจะเป็นมือแม่แต่ ใช่มันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าถือว่า มีประสบการณ์ร่วมกัน ในการทำงาน นะคะ คุณเอมว่า
ไม่มีอะไรครับ ผมมาตั้งไมค์
ตั้งไมค์ทำไมอ่ะ
เออตั้งหน่อย
ตั้งเฉยๆอยากยืนอยู่ตรงนี้ กลัวพี่หน้าเหงา
โอเคที่รักขายังไม่เหนื่อยใช่ไหมคะอยากขอเพลงไหม อยากขอเพลงไหมคะ
รักสาวนครสวรรค์
เมลอนรักสาวนครสวรรค์
หักคอไอ้เท่ง
ว่าไปนะมึงเล่นได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
เพลงนี้มันโดนเส้นมากเลย
เพลงนี้มันดีมาก
ลองดูล่ะ
อะไรลองดิเดี๋ยวดิ เฮ้ยมึงเล่นได้แล้วเหรอ
ได้สุดยอดอยู่แล้ว
ได้จริงๆ ระดับปรมาจารย์ เอาไม่ได้แล้วเอาไม่ได้แล้ว
เธอจะไปอยู่กรุงไทยลงมาทุกหัวใจวังเวงตอนนี้เธอกลับมาลงมาได้ไม่เคยคืนเพลงเธอจะฟังกันเองว่าเธอจะลืมไม่เทไอ้เด็กฮักคอไปอยู่กรุงสบายเขียนจดหมายไม่คุณพ่อไปอยู่กรุงได้ดีลุงเศรษฐีของมาพนอ ลำวันของคนที่ก็ แอนตาแอนฮักคอฮักคอไอเด็กฮักคอฮักคอไอเด็ก
โอ้เราไม่ตาม original เลย ฮักฮักคอฮัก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 คอคอ
แบบนี้มึงยังไม่เถอะ
ยังไม่เจอ กูอยากชอบเลยเพลงนี้
ไหนบอกว่าจะเล่นพรุ่งนี้ไง
เอาก็เล่นพรุ่งนี้แต่ซ้อมแล้ววันนี้
เล่นซ้อม
ซ้อมวอนให้เธอกลับมานุ่มบ้านนาจะได้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองไทยจะไม่ว่างเว้งคนไทยเราช่วยกันเองไอ้เด็กฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เด็กฮัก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 
หักแล้วคอกูว่าหักแล้ว
ต่อยต่อยเลย ฮักคอฮักคอไอ้เด็กฮักคอฮักคอไอ้เด็กฮักคอฮักคอไอ้เด็กฮักฮัก ไม่โอเค แดนเซอร์ชายไม่ช่วยกันทำมาหากินเลย
ปล่อยให้แดนเซอร์หญิงตลกอย่างเดียว
แดนเซอร์ชายไม่มาช่วยกันทำมาหากินเลยคุณเจอา
ปล่อยให้แดนเซอร์หญิงตลกอยู่อย่างเดียวเลย
เร็ว เร็วเร็วเร็วมาเร็ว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  วอนให้เธอกลับมาหนุ่มบ้านนาจะได้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองไทยจะไม่ว่างเว้งคนไทยต้องช่วยกันเองกับเพลงไอ้เด็กฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เด็กฮักฮักคอฮักคอไอ้เด็กคอ พี่ไม่ได้แกะร้องไม่ใช่อะไรนะ
อ่า
มันร้องไปมันจะขำมาที วอนให้เธอกลับมาหนุ่มบ้านนาจะได้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองไทยจะไม่ว่างเว้งคนไทยต้องช่วยกันเองกับเพลงไอ้เด็กฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เด็กฮักคอ ฮักคอไอ้เด็ก
หักคอตัวเองตายไปแล้ว
น้องบอกว่ามึงร้องไปเถอะว่าอีกูตายเลยดีกว่า